ท่านทราบหรือไม่ ในคดีอาญา ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา กลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ให้ยกฟ้องจำเลยมากน้อยแค่ไหน มีการศึกษาพบว่านะครับ จาก สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คดี ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดถึง แปดสิบหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยกฟ้องมีเพียง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ในขณะที่ ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องถึง สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และศาลฎีกา ยกฟ้อง สี่สิบหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำเลยที่ถูกศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษ เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งกลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น นี่เป็นข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผู้ศึกษาก็บอกว่าปัจจุบันก็ใกล้เคียงกัน กรณีนี้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นเราต้องเคารพ ไปหมิ่นศาลไม่ได้นะครับ แต่ว่านี่เป็นข้อเท็จจริงที่ทุกท่านพึงทราบ ถ้าคดียังไม่ถึงที่สุด อย่าไปตราหน้าว่าใครเป็นคนผิดนะครับ